สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะฮะที่ชื่นชอบใน Cryptocurrency แล้วก็ทักทายต้อนรับ พี่น้องหน้าใหม่ๆนะที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับ การเรียนรู้สำคัญเสมอจะช่วยคุณได้เปรียบคนที่ไม่รู้และก็ไม่ยอมเรียนรู้นะครับ ก็วันนี้มีข่าวใหญ่นะข่าวดีๆ มาฝากกันนะ โดยเฉพาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชิบะอินุนั่นเองนะครับ วาฬ ETH ครับ หรือว่าวาฬ Ethereum นะฮะ รายใหญ่ 1,000 อันดับแรกครับ ถือครองชิปมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์นะครับ เนี่ยมันเป็นจุดที่เราต้องสังเกตนะทำไมวาฬมาถือครองกันเยอะนะครับ WhaleStats นะครับ บริการติดตามธุรกรรม Blockchain ครับ ได้ทวีตว่าวาฬ Ethereum ครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะ ได้สะสมชิปมูลค่ากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ในขณะที่เหรียญเนี่ยกลับอยู่ใน รายการ 10 สินทรัพย์อันดับแรกที่ถูกวาฬซื้อมากที่สุดนะครับโอ้วาฬถือตั้ง 2,000 ล้านดอลลาร์นะฮะ จากข้อมูลของ WhaleStats นะครับ รายงานว่าวาฬ Ethereum ครับที่ร่ำรวยที่สุดเนี่ย 1,000 อันดับแรกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของเหรียญชิบะอินุนะมูลค่ากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะฮะ มีมจะว่าเป็นมีมเลยก็ได้เลยแหละ แต่ว่าตอนนี้ มันเริ่มพัฒนาเนาะ มีโปรเจกต์เยอะๆขึ้นนะครับ ก็วันหนึ่งอาจจะกลายเป็นเหรียญที่มันดูเจ๋งกว่าแค่มีมธรรมดาก็ได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลมีมที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ตามมูลค่านะฮะราคาตลาดรองจาก Dogecoin นะครับ ทวีตเนี่ยแสดงให้เห็นว่าวาฬ ETH เนี่ยอันดับต้นๆถือครอง โอ้โหเยอะนะเดี๋ยวนะ ผมขอดู 18 จะบอกว่าเป็น 18 ล้านล้านก็แล้วกันนะฮะ 18 ล้านล้าน 260,127 ล้าน แล้วก็อีก 622,912 ชิปนะครับโหเยอะมาก ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 2,761 ล้านดอลลาร์นะฮะ กับอีก 646,130 ดอลลาร์นะฮะ มันเยอะมาก นะ จากข้อมูลที่เผยแพร่โดย WhaleStats นะฮะ แสดงให้เห็นว่าเมื่อไม่นานนี้เนี่ย วาฬได้ขายชิปนะฮะ บางส่วนออกนะฮะ จากกระเป๋าเงินของพวกเขาแล้วนะ ตอนนี้วาฬเป็นเจ้าของชิปมูลค่า 1,671 ล้านดอลลาร์โดยประมาณก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งคิดเป็น 16.3% ของ portfolio ของพวกเขานะครับ ปริมาณเหรียญ FTX ที่ถือโดยวาฬเหล่านี้ มีมากกว่านะเล็กน้อยนะ มูลค่าประมาณ 1,683 ล้านนะดอลลาร์โดยประมาณนะฮะ หรือ 16.42% ของการลงทุนของพวกเขานะครับ ชิปนะครับกลับมาอยู่ในรายชื่อ 10 เหรียญยอดนิยมนะฮะโพสต์ Twitter อื่นๆ โดย WhaleStats ประกาศว่าชิปเนี่ยได้กลับมาสู่รายการ 10 เหรียญที่ซื้อมากที่สุดนะฮะโดยวาฬ ETH ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับโทเค็นเนี่ย เป็นโทเค็นมีมครองอันดับ 5 ในขณะนี้ฮะโดยมีมูลค่า 930 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นปริมาณเฉลี่ยที่วาฬซื้อซึ่งเท่ากับ 190 ล้าน SHIB นะโดยประมาณหรือเปล่า <laughs> คือตัวเลขมันเยอะมากจริงๆนะมันเยอะจนแบบว่า อ่านไม่ถูกนะจำนวน SHIB โดยเฉลี่ยของวาฬเหล่านี้ถืออยู่ที่ประมาณ185ล้านก็แล้วกันนะโดยประมาณนะครับอ้างอิงข้อมูลจาก WhaleStats นะครับ แล้วก็ Matic เนี่ยโทเค็นดั้งเดิมของ Polygon เนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่ที่อันดับที่5นะฮะนำหน้า SHIB ในรายการ10อันดับแรกของคริปโตที่ถูกซื้อมากที่สุดโดยวาฬนะครับ WhaleStats ยังได้แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรม4รายการโดยที่วาฬ 2-3 ตัวเนี่ยซื้อ Matic เนี่ยนะฮะถึง 3,856,244 Matic ครับมูลค่าประมาณ7ล้านดอลลาร์นะฮะ ในคำสั่งซื้อ Matic เนี่ยส่วนใหญ่ซื้อจะเป็นจำนวนมากกว่า1ล้านโทเค็นครับหนึ่งในนักลงทุนที่เข้าร่วมในการซื้อซึ่งอยู่ในอันดับที่397นะจะอันดับโดย WhaleStats นะครับตอนนี้ถือครองเหรียญ Matic ทั้งหมดเนี่ยรวมมีมูลค่า7ล้านดอลลาร์นะฮะโดยประมาณนะคิดเป็น 11.53% ของพอร์ตการลงทุนของพวกเขานะครับ บางทีเวลาที่เราเข้ามาในตลาดนี้นะฮะแล้วเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเหรียญไหนมันน่าซื้อเหรียญไหนมันมีอนาคตนะผมแนะนำว่า ถ้าคุณจะเป็นสายแบบถือยาวๆนะฮะ ให้คุณสังเกต วาฬ นะหรือพวก whale นี่แหละว่าเขาถืออะไรกันนะทำไมเขาถึงมาถือ SHIB ทำไมเขามาถือ Matic เขามาถืออะไรพวกนี้แปลว่าเขาต้องเห็นอะไรครับ บางทีการเลียนแบบวาฬก็มีประโยชน์ได้เช่นกันนะคุณอาจจะได้เห็น คุณอาจจะเราจะมองไม่เห็นอะไรบางอย่างแต่พอวาฬเห็นเราทำตามเขา มันก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะ เฮ้ยได้ผลประโยชน์บางอย่างนะแบบเขาได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะปริมาณน้อยกว่าก็ตามนะครับยังไงก็ฝากไว้สังเกตวาฬเหล่านี้ให้ดีแล้วก็ลองติดตามเนี่ย WhaleStats นะครับใน Twitter ดูนะฮะก็มีรายงานทุกวันเลยฮะมันจะได้แบบทำให้เราเนี่ยเฮ้ยหูไวตาไวมากกว่าคนอื่นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คิดว่าข่าวนี้ได้ประโยชน์กับทุกคนนะครับยังไงถ้าคุณอยากจะช่วยเติมพลังให้ผมนะฮะให้มีแรงทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะสามารถเติมค่าชานมได้เลยครับผ่านช่องทางเหล่านี้ฮะทั้ง True Money Wallet แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับถ้าเห็นไม่ชัดเนี่ยข้อมูลมันมีอยู่ใต้คลิปไปดูได้นะครับแล้วก็ยังสามารถติดตาม ทุกรายการของช่องของผมได้นะฮะทางโดยการกดนี้เลยนี่ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคุณจะเห็นคลิปก่อนใครครับมีหลายรายการมากนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมสามารถแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ